เขมรร้องหนักบอกว่าประเทศไทยรังแกหรือเปล่าหลังที่ว่ารู้รายชื่อที่แท้จริง 26 รายชื่อของประเทศไทยว่ามีอะไรใครยังไงบ้างและแถมมีการมาเคลมสุพนัทเหมือนตาว่าเป็นคนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยที่แท้แล้วเนี่ยเขาไม่ใช่คนบุรีรัมย์สายเลือดเขาคือคนกัมพูชาเรียบร้อยโดนเคลมแล้วหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะก็เพราะว่ารูปในโปสการ์ดแนะนำตัวเนี่ยทางเพจก็มีการเอารูปนี้ลงฮะโอ้โหปรับโทนสีหน่อยก็ไม่ได้สุดท้ายก็โดนเขมรเคลมซะงั้นผมจะรัวและปวดหัวมากอะไรเห็นดำๆค้ำๆหน่อยเขมรแกก็จะเคลมอย่างเดียวเลยแล้ววันนี้มันดิ้นอีกฮะว่าประเทศไทยรังแกโอ้ยหัวจะปวดและเกินโกคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าใกล้วันแข่งขันเข้ามาแล้วส่วนวันที่ประเทศไทยจะเจอกับกัมพูชาเนี่ยก็คือเดือนนี้นะฮะวันที่ 20 ธันวาคมในเวลา 2 ทุ่มตรงไทยพบกัมพูชาเป็นคู่สุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม A นั่นเองฮะในขณะที่อาเซียนได้ฟังเนี่ยถึงกับขำกากขำกากบอกว่ากัมพูชาแกน่าจะบ้าคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะว่าครั้งที่แล้วกัมพูชาบอกว่ายังไงถ้าไทยเก่งจริงอย่าส่ง3ตัวเต็งมานะและคนที่เขาหมายถึงนี่ก็คืออุ้มธีรทรเจชนาทิพย์และธีรศิลป์แดงดาไทยก็ไม่ได้ส่งมาไงในครั้งนี้แต่ไทยกลับส่งชุดที่ดีที่สุดจัดหนักจัดเต็มมาโดยทางมาซาดะอิชิอิเฮดโค้ชของทีมชาติไทยเนี่ยได้บอกว่าแหมมันน่าเสียดายจริงๆเลยนะที่เรานั้นไม่สามารถส่งผู้เล่นที่มีคุณภาพและยอดเยี่ยมดีที่สุดอีกหลายๆคนมาช่วยเพราะว่ามาติดกันในช่วง FIFA Day ทำให้นักเตะหลายๆคนเนี่ยติดภารกิจและไม่มีชื่อเข้ามาแข่งขันในรายการนี้ในรายการศึกชิงแชมป์อาเซียนเอาก็ในเมื่อไม่มี3รายชื่อแล้วไงทำไมเขมรบอกว่าไทยรังแกแถมพี่แกมีข่าวว่าจะไปร้องสมาคมฟีฟ่ากล่าวว่าจะไม่ให้ประเทศไทยใช้ชุดนี้26รายชื่อลงแข่งขันกูจะบ้าผมก็ไม่รู้ว่าสมองพี่แกได้คิดได้ยังไงถ้าจะเอาขนาดนี้ก็ไม่ต้องให้ประเทศไทยลงแข่งก็ได้นะทุเรศคุณผู้ชมจำครั้งที่แล้วได้ไหมฮะที่เขาได้โม้ไว้ว่าเจอกับประเทศไทยในครั้งนี้มั่นใจการันตีชนะไทย 3-0 แต่ไหนๆวันนี้ถึงได้มาเปลี่ยนแปลงความคิดได้มาเปลี่ยนแปลงคำพูดแบบนี้ละคนแล้วเหตุผลอะไรทำไมกัมพูชาถึงได้กลัวประเทศไทยขนาดนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะไปรับชม 26 รายชื่อว่าทำไมกัมพูชาถึงได้หวาดกลัวทีมชาติไทยรวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันด้วยฮะบอกเลยว่าคำเตือนกรุณาถอดสมองอันมีค่าของท่านออกก่อนรับชมวิดีโอนี้คลิปนี้มีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่ไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้นนอกจากคำว่าขี้ขลาดตาขาวอันนี้ไม่ได้พูดว่าเขานะแต่มันคือความจริงเปิดประเด็นมา 26 รายชื่อมีดังต่อไปนี้คุณผู้ชม 1. กรกฎพิพัฒน์นัดดาผู้รักษาประตู 2. กำพลอัคกุลในตำแหน่งผู้รักษาประตู 3. ปฏิวัติคำไหมตำแหน่งผู้รักษาประตู 4. กฤษดานนทรัตน์ในตำแหน่งกองหลัง 5. เจมส์เบอร์เลสฟอร์สในตำแหน่งกองหลัง 6. โจนาธานเข็มดีในตำแหน่งกองหลัง 7. เฉลิมศักดิ์อัคคีในตำแหน่งกองหลัง 8. ทิตาธรอักษรศรีในตำแหน่งกองหลัง 9. นิโคลัสมิกเทลสันในตำแหน่งกองหลัง 10. พรรษาเหมวิบูลย์ในตำแหน่งกองหลัง 11. สุพนันท์บุริรัตน์ในตำแหน่งกองหลัง 12. สวงคารพรหมสุภะในตำแหน่งกองหลัง 13 อภิสิทธิ์โสรสาในตำแหน่งกองหลัง 14 เบนจามินเดวิสในตำแหน่งกองกลาง 15 พีระดลชำรัศมีในตำแหน่งกองกลาง 16 วรชิตธนิตศรีบำเพ็ญในตำแหน่งกองกลาง 17 วิลเลียม เวเดเชอร์ 18 วีรเทพป้อมพันธ์ตำแหน่งกองกลาง 19 สุภโชค สารชาติตำแหน่งกองกลาง 20 เสกสรรลาตีในตำแหน่งกองกลาง 21 อนันต์ยอดสังวานตำแหน่งกองกลาง 22 อัครพงษ์พุ่มวิเศษตำแหน่งกองกลาง 23 เอกนิษฐ์ปัญญาตำแหน่งกองกลาง 24 ธีรศักดิ์เผยพิมายในตำแหน่งกองหน้า 25 พาติกกุนสตัฟสันตำแหน่งกองหน้าและ 26 สุพนัทเหมือนตาในตำแหน่งกองหน้าและนี่คือรายชื่อตัวจริงทั้งหมด 26 รายชื่อที่จะได้มาแข่งในรายการศึกชิงแชมป์อาเซียนในปี 2024 นี้และเหมือนว่ากัมพูชาเนี่ยคุณผู้ชมใครก็ตามเธอที่อยู่แถวบุรีรัมย์พี่แกจะเคมให้หมดนะแม้แต่คนใต้ด้วยกันเองยังโดนน่ะก็จะทำไมก็สีผิวเหมือนบ้านฉันพอพูดหน่อยจะเป็นอะไรล่ะดึกดำดืยแม่ก็ว่าไปคุณผู้ชมมะทีนี้ผมจะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาล้วนๆบอกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยถอดสมองออกตั้งแต่ตอนต้นอย่าไปเอาจริงเอาจังกับความคิดของพวกเขานะฟังเพื่อความฮาเท่านั้นคอมเมนต์แรกคุณผู้ชมมาเป็นชาวกัมพูชาคนหนึ่งเนี่ยมาพูดว่านี่มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมที่ประเทศไทยนั้นเขามีเจตนาที่จะแกล้งพวกเราดูแต่ละคนที่เขาส่งมาสิแล้วแบบนี้กัมพูชาจะสามารถชนะพวกเขาได้อย่างไรกันและคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาได้มาพูดว่าเขาไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยแต่ที่ฉันไม่พอใจคือสุพนัทเหมือนตาที่จริงแล้วเขาเป็นคนกัมพูชาใครเห็นก็ว่าใช่ใครเห็นก็บอกว่านี่คือคนกัมพูชาทั้งนั้นแล้วคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาได้มาพูดว่าไทยแลนด์เขาไม่ขาวสะอาดไทยแลนด์เขาไม่กล้าให้พวกเราเป็นเจ้าภาพสนามของพวกเราก็ใหญ่โตแต่ทำไมพวกเขาถึงไม่กล้ามาจัดที่กัมพูชาอะไรก็ไปแถวเวียดนามอะไรก็ไปแถวฟิลิปปินส์และก็มาที่ไทยแลนด์ฉันมองว่าประเทศไทยเขากลัวพวกเราคอมเมนต์ต่อมาได้ประกาศว่านี่มันอะไรกันอะไรกันอันดับ World Ranking ที่ดีที่สุดของประเทศไทยคือพวกเขาในขณะที่พวกเรานั้นต่ำต้อยด้อยค่าเขามองพวกเราไปแค่คนป่าที่ไร้การศึกษาแต่พวกเขาลืมคิดไปหรือไม่ใครกันแน่ที่สามารถได้ประตูมาจากพวกคุณในครั้งที่แล้วคือ1ประตูต่อ3คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาได้มาบอกว่าใช่แล้วในรายการซีเกมที่ผ่านมานั้นเราได้ประตูมาจากประเทศไทย1ประตูถึงพวกเขาจะชนะเราไป3ประตูต่อ1แต่ฉันมองว่าในครั้งนี้26รายชื่อที่พวกเขาประกาศมาออกในเพจช้างศึกมันไม่ยุติธรรมประเทศไทยรังแกกัมพูชาพวกเขาไม่เห็นพวกเราเป็นคนด้วยซ้ำเขาก็รู้มาตรฐานของเขาและเรามันต่างกันเพราะฉะนั้นไทยแลนด์คุณโกงเกินไปคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาได้มาพูดว่าอีชิอิคุณก็ไม่ต่างอะไรจากซิโก้หรอกคุณจะพาทีมชาติไทยพังและอีกไม่นานกัมพูชาจะสามารถชนะพวกคุณได้ในวันที่ 20 นี้เป็นการตั้งหน้าตั้งตารอดูระหว่างประเทศไทยพบกัมพูชาประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคอมเมนต์ต่อมาได้ประกาศว่าใช่แล้วสมเด็จฮุนเซนท่านจะมารับชมด้วยถึงจะไม่ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยแต่เขาก็จะรับชมที่บ้านของเขาหากนักกีฬากัมพูชาสามารถชนะไทยได้เขาจะจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า10 ล้านให้กับสโมสรทีมกีฬาของประเทศกัมพูชาเพื่อพัฒนาต่อไปฉันเชื่อฮุนเซนรักประชาชนและเขาเป็นนายกที่ดีกว่าบ้านของคุณฮุนเซนจงเจริญคอมเมนต์ต่อมาได้มาพูดว่าไทยแลนด์เขาไม่ได้มีอะไรเก่งไปกว่าพวกเราเลยเขารังแกพวกเราคุณเห็น26รายชื่อของพวกเขาไหม หนึ่งในนั้นมีชาวกัมพูชาด้วยใครเห็นก็ว่าใช่ใครเห็นก็นี่แหละคนกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวว่าใช่แล้วนี่เป็นความจริงที่ประเทศไทยรับไม่ได้ในการเจอกับกัมพูชาในรอบแบ่งกลุ่ม A กัมพูชาคือ number one ส่วนประเทศไทยคือ number three เพราะอะไรเหรอเพราะที่ 2เขาก็จะไม่ได้ที่ 1 คือกัมพูชาและที่ 3 คือประเทศไทยแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวเสริมว่าใช่แล้วประเทศที่เป็นเจ้าอาเซียนประเทศที่มีอันดับ FIFA World Ranking ที่สูงที่สุดภายในอาเซียนคือประเทศไทยอันดับที่ 97 ซึ่งกัมพูชาของเราอยู่อันดับที่ 180 คุณคิดดูว่าถ้าเกิดเราสามารถเอาชนะอันดับนี้ได้เอาชนะประเทศไทยได้กัมพูชาจะ fever แค่ไหนและประเทศไทยจะตกกระป๋องและคอมเมนต์ต่อมาได้ประกาศว่าศึกในครั้งนี้กัมพูชาขอการันตีด้วยหัวของตัวเองด้วยพลังอันยิ่งใหญ่แห่งเขาพระวิหารและนครวัดอันยิ่งใหญ่ด้วยโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ขอให้กัมพูชาสามารถเอาชนะประเทศไทยไปอย่างขาดลอยคือ3-0ถ้าเป็นไปได้อย่าให้พวกเขาได้ประตูมาจากเราเลยแม้แต่ประตูเดียวฟุตบอลเราก้าวหน้าฟุตบอลเราพัฒนาและฮุนเซนจงเจริญคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชาได้มาพูดว่าฉันจะคอยดูแมตช์ที่ประเทศไทยเจอกับกัมพูชาบ้านของเราใครกันแน่ที่ยิ่งใหญ่ใครกันแน่ที่อ่อนแอเขาไม่มีธีรศิลป์แดงดาไม่มีเจชนาทิพย์ไม่มีธีรทรพวกเขาก็แค่ลูกไก่ในกำมือของประเทศกัมพูชาเท่านั้นและเรากินโต๊ะจีนประเทศไทยได้เลยกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาได้มาพูดว่าสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันคือประเทศไทยรังแกกัมพูชาชัดๆกรรมการก็บ้านของเขาสนามก็บ้านของเขาเวทีของเขากองเชียร์ของเขาส่วนกัมพูชาเราไม่มีอะไรเลยมีแต่เสื้อผ้ากับกางเกงในให้นักกีฬาใส่ที่เหลือก็แล้วแต่ชะตากรรมว่าจะสามารถชนะประเทศไทยได้ไหมฉันมั่นใจประเทศไทยไม่โปร่งใสและขาวสะอาดแน่นอนทำใจไว้เลยกัมพูชาเราอาจจะแพ้พวกเขาไปอย่างน่าเกลียดคือ3-3ไม่ใช่3-0ผลก็คือกัมพูชาเสมอไทยแลนด์3-3คอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวว่าฉันไม่รู้ว่านักกีฬากัมพูชามีอะไรจะสู้ประเทศไทยไม่ได้อย่างนั้นหรือฉันไม่เชื่อว่าเราจะแพ้พวกเขาเพราะพวกเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ฉันก็มั่นใจกัมพูชาถูกประเทศไทยรังแกและรังแกมาโดยตลอดฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฮุนเซนถึงมาญาติดีกับประเทศไทยกันด้วยทั้งที่ประเทศของเราพึ่งพาตัวเองได้เรามีเจ้าโลกอย่างประเทศจีนคอยหนุนหลังคอยช่วยเหลือทุกอย่าง support ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องพึ่งประเทศไทยด้วยซ้ำฉันไม่เข้าใจฮุนเซนทำไมถึงทำอย่างนั้นแม้แต่ในเรื่องกีฬาอย่างฟุตบอลที่พวกเรานั้นก้าวหน้ากว่าพวกเขาเราก็ยังต้องไปพึ่งประเทศไทยอย่างนั้นหรือฉันไม่เข้าใจเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวว่านี่เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการที่กัมพูชาจะสามารถเอาชนะ top 97 ของโลกใบนี้ได้คือประเทศไทยเวียดนามอันดับที่116ส่วนมาเลเซียอันดับที่132ฉันมั่นใจกัมพูชาสามารถชนะได้หมดและประเทศลาวเขายังเป็นรองเราเยอะเพราะฉะนั้นเขาไม่มีอะไรน่ากลัวในครั้งนี้ฉันจะบอกว่าไทยแลนด์จะได้ที่โหล่ของรายการส่วนกัมพูชาจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศไม่ว่าจะเจอใครกัมพูชาจะชนะแน่นอนและจงเตรียมใจไว้ล่ะชาวไทยโอ้โหคุณผู้ชมฮะพอฟังมาแล้วเป็นยังไงฮะอุ้ยแต่ละคนที่แบบว่า แกเหมือนอยู่คนละโลกกับพวกเรานะบางคนนี่แบบโอ้โหละเมอไปถึงนู่นดาวพลูโตนี่ตกลงว่าฟุตบอลกัมพูชาเนี่ยไปแข่งที่ดาวอังคารใช่ไหมหรือเขาอยู่คนละโลกกับเราอะไรกัมพูชาก็เป็นที่หนึ่งอะไรกัมพูชาก็เหนือชั้นแต่อันดับโลกเนี่ยถ้าเรามาดูกันจริงๆคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ย FIFA World Ranking อยู่อันดับที่97เวียดนามอันดับที่116อินโดนีเซียอันดับที่125มาเลเซียอันดับที่132ฟิลิปปินส์149สิงคโปร์161เมียนมา167กัมพูชา180ประเทศลาว186ติมอร์เลสเตอันดับที่196คุณผู้ชมฮะที่ผมตกใจคืออะไรรู้ไหมอันดับที่97จะมาพ่ายแพ้อันดับที่180มันเป็นไปได้หรือผมถามแค่นี้ฟังแล้วผมปวดกระบาลมากอะไรก็ฮุนเซนดีที่สุดอะไรก็ประเทศตัวเองเก่งที่สุดมีทุกอย่างในนครวัดก็ยังว่าคุณผู้ชมมาใกล้วันแข่งเข้ามาแล้วเนี่ยความกดดันอันมหาศาลที่กองเชียร์กัมพูชาได้คุยโม้คุยโวไปเนี่ยมันจะสามารถสำเร็จผลได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องมารอรับชมกันนะฮะคุณผู้ชมคิดว่ากัมพูชาจะสามารถชนะประเทศไทยได้ไหมในชุดนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนฮะโดยการแข่งขันคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเราเริ่มการแข่งขันจริงๆเนี่ยตั้งแต่วันที่8คู่ของประเทศไทยนะตั้งแต่เวลา2 ทุ่มตรงประเทศไทยจะพบกับติมอร์เลสเตเป็นคู่แรกในวันที่14ประเทศไทยจะพบกับมาเลเซียในเวลา2 ทุ่มตรงในวันที่17สิงคโปร์จะพบกับประเทศไทยในเวลาทุ่มครึ่งและในวันที่20ธันวาคมประเทศไทยจะพบกับกัมพูชาในเวลา2 ทุ่มตรงเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสมราคาโม้ราคาคุยหรือไม่สำหรับชาวกัมพูชานะที่บอกว่าจะสามารถชนะไทย3-0เนี่ยผมอยากเห็นเป็นบุญตาเหลือเกินโอเคคุณผู้ชมมานี่ก็คือข่าวสารการอัปเดตล่าสุดของประจำวันนี้และถ้าเกิดมีข่าวสารการกีฬาอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยผมจะรีบนำมาบอกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนฮะและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบใจในสไตล์การพากย์ของช่อง OneMaster Channel คุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจแอดมินและทีมงานได้นะฮะโอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.